สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Weasamimi Soh รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หกศูนย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้จะมาอ่านและทำความเข้าใจแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องกฎหมายในชีวิตประจำวันค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง หน่วยการเรียนที่สอง เรื่องกฎหมายน่ารู้ ปีการศึกษา สองห้าห้าเก้า เวลาสองคาบ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้ เข้าใจและปฏิบัติตนตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีค่านิยมที่ดีงาม และธำรงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสันติสุข สาระการเรียนรู้ที่สอง มาตรฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง ตัวชี้วัด ปฏิบัติตนตามกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิของบุคคล สาระการเรียนรู้ที่สอง มาตรฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ สองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องกฎหมายการคุ้มครองสิทธิของบุคคล สอง นักเรียนสามารถออกแบบมีมเรื่องกฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลได้ สาม นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดได้ สาม สาระสำคัญนะคะ กฎหมายเป็นระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่รัฐใช้บังคับใช้ให้สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังนั้นการศึกษากฎหมายการคุ้มครองสิทธิของบุคคล ย่อมจะทำให้มีความรู้ความเข้าใจในระระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับ สามารถที่จะปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและไม่ถูกผู้อื่นเอารัดเอาเปรียบ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ห้า สาระการเรียนรู้ค่ะ ความรู้ กฎหมายการคุ้มครองสิทธิของบุคคล ทักษะที่สำคัญ ออกแบบมีมเรื่องกฎหมายสิทธิส่วนบุคคล คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน หก นะคะ จุดเน้นสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะด้านการสร้างสรรค์ ทักษะด้านชีวิตและอาชีพ ความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และการเป็นตัวของตัวเอง การเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิต และความรับผิดชอบเชื่อถือได้ คุณลักษณะสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณลักษณะด้านการเรียนรู้ ได้แก่ การชี้นำตนเอง การตรวจสอบการเรียนรู้ของตนเอง คุณลักษณะด้านศีลธรรม ได้แก่ เคารพผู้อื่น ความซื่อสัตย์ สำนึกพลเมือง ชิ้นงานหรือภาระงาน หนึ่ง แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน หรือกฎหมายน่ารู้ จำนวน สิบห้า ข้อ สอง มีม กฎหมายสิทธิส่วนบุคคล ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก แปด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คาบที่หนึ่ง ขั้นนำ ขั้นสอนต่อไปด้วยขั้นสรุปนะคะที่สองก็จะเป็นขั้นนำขั้นสองแล้วก็ขั้นสรุปเหมือนเดิมค่ะ เก้า สื่อการสอน สิบ แหล่งเรียนรู้ สิบเอ็ด การวัดและประเมินผล สิบเอ็ดจุดสอง การประเมินสมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์และทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ข้อเสนอแนะ ข้อ สิบสาม บันทึกหลังสอนค่ะ ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ